เป็นนั้นว่าขอบรรดาท่านหลายที่มีความประสงค์ จะพึงให้ได้ทิพยคุยาน นั่นก็คือขอให้ท่านหลายจงใช้กำลังใจของท่านให้มั่นคง เรื่องความมั่นคงของจิตนี่มีความสำคัญมาก เพราะว่าการรักษากำลังใจไม่ว่าจะฝึกแบบไหนทั้งหมดย่อมมีผลเสมอกัน ตามที่กล่าวมาแล้วในวันก่อน หมายถึงว่ากำลังใจของท่านเข้าสู่อุปจารสมาธิและอุปจารฌาน ความจริงที่ภิกขุญาณนี่สามารถจะใช้กำลังจิตได้ตั้งแต่อุปจารสมาธิ แต่ถ้าว่าไม่สามารถจะพูดกับเทวดาหรือพรหมหรือว่าใครต่อใครได้ตามอัธยาศัย วันนี้ขอแนะนำในการตั้งกำลังใจของท่าน คือว่าในอันดับแรก ขอให้ตั้งใจจับภาพพระ การจับภาพพระนี่ ก็หนักใจอยู่นิดหนึ่ง ที่เราจะบังคับให้มีสภาพแจ่มใสหรือไม่แจ่มใส ก็เอาเป็นว่าเราสามารถบังคับให้แจ่มใสได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกำลังใจกับกำลังใจ จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ จะทำอะไรอยู่ก็ตามเห็นภาพพระภายในอก มีความแจ่มใสสว่าง ถ้าเห็นเป็นแก้วธรรมดา แก้วใส แล้วแก้วมัว หากว่าเป็นแก้วแล้วก็เรียกว่าจิตนั้นเริ่มเข้าถึงฌานสี่ ถ้าเป็นแก้วใสสะอาดจัดว่าเป็นฌานสี่ละเอียด นี่พูดกันทั้งด้านอารมณ์จิตที่เป็นโลกีวิสัย ถ้าบังเอิญจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลาย มีวิปัสสนาญาณพอสมควร สภาพความใสของแก้วทั้งภาพพระจะเป็นประกายออก ถ้าหากว่าเป็นอรหันต์จะเห็นเป็นดาวทั้งดวงเป็นประกายทั้งดวง มีความสดสวยงดงามเป็นกรณีพิเศษ นี่ว่ากันถึงแบบฉบับ ที่พึงทำได้